สวัสดีสมาชิกนะครับ มีอีโคคาร์สวยๆมาฝาก1คันนะครับ ประหยัดทนทานใช้ง่ายดูแลสบายนะครับ ประหยัดสุดๆนะครับ รุ่นนี้กว้างขวางนั่งสบายนะครับสำหรับอีโคคาร์ นิสสันอัลเมร่าครับ ปี 2012 เครื่อง 1,200 เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้เอาไปใช้งานนะครับ ประมาณ 18 กิโลลิตรนะครับ โดยรวมสวยครบจบนะครับ ผ่อน 3,400 โดยประมาณ 158,000 บาท เครดิตดีออกรถ0บาทได้เลยครับ รถสภาพพร้อมใช้ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ รถสวยไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คันนี้เติม E20 ได้ด้วยนะครับ เป็นเครื่อง 1,200 เกียร์ธรรมดาตัว E นะครับ คันนี้สวยๆนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ชอบเกียร์ธรรมดาอยากได้ Eco Car นานๆจะมีมานะครับ รุ่นนี้มีพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆนะครับ กว้างนั่งสบายครับ Eco Car เน้นใช้งานนะครับ อำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลสะดวกปลอดภัย ฝนตกแดดออกเดินทางได้เลยครับ รับรองว่าใช้งานได้สบายแน่นอนครับ ไมล์ประมาณ 120,000 กิโล